สวัสดีครับ เราจะมาทำความรู้จักการค้นหาข้อมูลแบบ binary นะครับ หรือว่า binary search นะครับ การค้นหาข้อมูลแบบ binary นะครับ ในแต่ละรอบการทำงานจะแบ่งข้อมูลออกเป็น 2 ส่วนนะครับ หรือว่าแบ่งครึ่งข้อมูลนะครับ ซึ่งในแต่ละรอบการทำงานเนี่ยนะครับจำเป็นต้องมีการกำหนดตัวแปรนะครับ 3 ตัวด้วยกันนะครับ 1 ก็คือตัวแปร begin นะครับ เป็นการบอกตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ของข้อมูลในรอบนั้นนะครับ mid นะครับ เป็นตัวแปรที่ใช้บอกนะครับตำแหน่งกึ่งกลางของข้อมูลในรอบนั้นนะครับ แล้วก็ end นะครับ เป็นตัวแปรที่ใช้บอกตำแหน่งสุดท้ายของข้อมูลในรอบนั้นนะครับ การคำนวณหาค่ากึ่งกลางนะครับตำแหน่งกึ่งกลางของข้อมูล ในแต่ละรอบนะครับ จะคำนวณได้จากนะครับ begin บวก end หารด้วย2นะครับ ก็คือเอาตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ บวกกับตำแหน่งสุดท้ายนะครับ หารด้วย 2 ซึ่งหารออกมาแล้วนะครับ ถ้ามีเศษจะทำการตัดเศษทิ้งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าหารออกมาแล้วนะครับ ได้ 8.5 แบบนี้นะครับ ก็จะทำการตัดเศษทิ้งนะครับ ก็จะเหลือตำแหน่งที่ 8 นะครับ เราจะมาดูตัวอย่างนะครับ การค้นหาข้อมูลแบบ binary นะครับ ในที่นี้เนี่ยนะครับ ผมต้องการค้นหาข้อมูลคือเลข 25 นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ มีข้อมูลอยู่ทั้งหมด 9 ตัวนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็ทำการนับตำแหน่งก่อนนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยผมจะให้เป็นวงกลมนะครับ สีส้มนะครับ เราก็เริ่มนับจากตำแหน่งนะครับที่1นะครับ ตำแหน่งที่ 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ จนถึงตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ 9 นะครับ เริ่มต้นรอบการทำงานที่1นะครับ เราก็ดูนะครับว่าตอนนี้ข้อมูลนะครับ มีจากตำแหน่งที่เท่าไหร่ถึงตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็คือมีจากตำแหน่งที่ 1 ถึงตำแหน่งที่ 9 เลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลของเราตอนนี้ยังมีครบอยู่นะครับ ยังไม่ได้แบ่งครึ่งนะครับ เพราะเป็นรอบที่1นะครับ ก็กำหนด begin เป็นตำแหน่งที่1นะครับ end เป็นตำแหน่งที่9นะครับ เมื่อกำหนด begin นะครับกับ end นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมให้เป็นตัว b นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัว e นะครับ เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ แทนตำแหน่ง begin แล้วก็ end นะครับ เมื่อได้ begin กับ end แล้วนะครับ เราก็ทำการหาตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ ของในรอบที่1นะครับ โดยนะครับเอาตำแหน่งเริ่มต้นนะครับก็คือ1นะครับตำแหน่งสุดท้ายก็คือ9นะครับ เอา1บวก9นะครับ1บวก9เป็น10นะครับ หาร2ก็เหลือ5นะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งกึ่งกลางของเราก็คือตำแหน่งที่5นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมให้เป็นตัว m นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งกึ่งกลางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการเปรียบเทียบนะครับ ข้อมูลนะครับ ในตำแหน่งกึ่งกลางว่ามันใช่ตัวที่เราต้องการค้นหาหรือไม่นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือเลข 23 นะครับ ซึ่งพบว่า 23 เนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการค้นหานะครับ เพราะเราต้องการค้นหาคือเลข 25 นะครับ เมื่อไม่ใช่นะครับ เราก็จะทำการตัดข้อมูลทิ้งนะครับ เราก็จะพิจารณานะครับว่าเราจะตัดข้อมูลนะครับ ใน ส่วนครึ่งแรกนะครับ หรือว่าครึ่งหลังนะครับ ก็จะพิจารณาจากข้อมูลที่อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ ว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ ถ้าข้อมูลในตำแหน่งกึ่งกลางมันน้อยกว่า เราจะตัดฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือครึ่งแรกนะครับ ถ้าข้อมูลในตำแหน่งกึ่งกลางมันมากกว่านะครับ เราจะทำการตัดฝั่งขวานะครับ หรือครึ่งหลังนะครับ ซึ่งเพราะว่าตอนนี้นะครับก็คือเลข 23 เนี่ยมันน้อยกว่า เราจะตัดฝั่งซ้ายนะครับ เราจะตัดฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ในรอบที่1นะครับ เราก็จะตัดข้อมูลในตำแหน่งที่ 1 ถึงตำแหน่งที่ 5 นะครับ หรือฝั่งซ้ายของตำแหน่ง กึ่งกลางนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เริ่มต้นรอบการทำงานที่2นะครับ เราจะกำหนด begin กับ end ใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะดูว่าข้อมูลมันเหลืออะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เหลือจากตำแหน่งที่ 6 ถึงตำแหน่งที่ 9 นะครับ เพราะฉะนั้นก็กำหนด begin เป็นตำแหน่งที่ 6 นะครับ end เป็นตำแหน่งที่ 9 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็คำนวณหาค่ากึ่งกลางนะครับ เราก็เอา begin บวก end นะครับ ก็คือเอาตำแหน่งที่ 6 บวกตำแหน่งที่ 9 นะครับ6บวก9เป็น 15 นะครับ หาร 2 ออกมาก็เป็น 7.5 นะครับ ซึ่งตอนนี้มีเศษนะครับ 7.5 ก็ทำการตัดเศษทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งกึ่งกลางของเราก็คือตำแหน่งที่ 7 นะครับ ตอนนี้นะครับ ตำแหน่งที่ 7 เสร็จแล้วนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งกึ่งกลาง เราก็จะทำการพิจารณาข้อมูลที่อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ ว่ามันใช่ตัวที่เราต้องการค้นหาหรือไม่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็คือเลข 33 นะครับ ซึ่ง 33 เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการค้นหานะครับ ก็คือเราต้องการหา 25 นะครับ หากไม่ใช่นะครับ เราก็จะทำการตัดข้อมูลทิ้งอีกเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะพิจารณานะครับ ว่าจะตัดฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ซึ่งตอนนี้ 33 เนี่ยมันมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามากกว่าเราก็จะตัดฝั่งขวานะครับ ในรอบที่2นะครับ เราก็จะตัดตั้งแต่ตำแหน่งที่ 7 ถึงตำแหน่งที่ 9 นะ ก็คือฝั่งขวาของตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ จบการทำงานนะครับ ต่อมานะครับ เริ่มต้นรอบการทำงานที่ 3 นะครับ ตอนนี้เราก็จะดูว่าข้อมูลนะครับ ที่เหลือจากการตัดแล้วเนี่ย มันเหลืออะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือเหลือตัวเดียวนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ 6 เพราะฉะนั้นก็เลยกำหนด begin เป็นตำแหน่งที่ 6 นะครับ end เป็นตำแหน่งที่ 6 นะครับ เมื่อกำหนด begin กับ end เสร็จเราก็คำนวณหาตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ ก็เอา begin บวก end นะครับ ก็คือเอา 6 บวก 6 นะครับ เป็น 12 หาร 2 ก็เหลือ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตำแหน่งกึ่งกลางก็เป็นตำแหน่งที่ 6 นะครับ ซึ่งมันมีตัวเดียวนะครับ ก็ เลยนะครับ เป็นตัวเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งกึ่งกลางเสร็จนะครับ เราก็ดูข้อมูลในตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ ว่ามันใช่ตัวที่เราต้องการค้นหาหรือไม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือเลข 25 นะครับ ซึ่งพบว่า 25 เนี่ยนะครับ มันเป็นตัวที่เราต้องการค้นหาพอดีนะครับ ก็จบการทำงานนะครับ ค้นพบ 25 ในตำแหน่งที่ 6 นะครับทำงานทั้งหมด 3 รอบนะครับ ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการค้นหาข้อมูลแบบ Binary นะครับหรือว่า Binary Search ครับ